อันนี้น้ำส้มควันไม้นะครับ ได้จากการเผาถ่านนะครับ จะลองเอาไปไล่มดไล่แมลงดูนะฮะว่าจะได้ผลหรือไม่ อันนี้ก็เผาถ่านแล้วก็ ดักเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของการปลูกมะพร้าวนะครับ ก็จะมีด้วงนะครับแมลงเข้าไปรบกวน เข้าไปอาศัยอยู่ในซอก ในใบของมะพร้าวนะครับ จะทดลองเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ไปราดดูว่าจะได้ผลหรือไม่ ไปในซอกมันนะครับ พวกแมลงพวกด้วงมันจะเข้าไปอยู่ในซอก ทดลองดูว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับในรอบ1สัปดาห์นะครับหลังจากที่ใช้น้ำส้มควันถ่าน ก็จะเห็นว่าต้นมะพร้าวเนี่ยแทงยอดขึ้นมา มีสีเขียวเกิดขึ้น พวกเชื้อราต่างๆเริ่มจะดีขึ้นนะครับ